สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าร้านคลองถมเครื่องเชื่อมเป็นช่วงเวลาเย็นผมช่างไก่นะครับ ผมก็มีเรื่องราวดีๆต่างๆนานา ในส่วนตัวผมเองเนี่ยก็เป็นช่างเทคนิคอยู่แล้ว พันมอเตอร์ พันได พันเกี่ยวกับหม้อแปลงต่างๆ แล้วก็สามารถซ่อมพวกระบบ mechanic ระบบไฮดรอลิกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องยนต์ก็ดี เป็นเครื่องยนต์อเนกประสงค์ขนาดเล็ก ตลอดจนเครื่องทำความเย็นต่างๆนะครับ วันนี้ผมก็มีเทคนิคดีๆ ในการที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการพันตู้เชื่อม เอ ซี นะฮะ เป็นตู้เชื่อมไฟฟ้าแบบนี้ ลักษณะนี้นะครับ ส่วน เครื่องมือในการที่จะตรวจเช็คว่าเขาช็อตหรือไม่ช็อตเนี่ยมีอยู่สองประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่ง อาจจะเป็น test lamp อาจจะเป็นตัวนี้ นี่นะครับ อาจจะเป็น test lamp test ดูว่าเขารั่วลงกาวไหม หรือถ้าเราไม่มี ให้เราใช้เป็น มิเตอร์ตัวนี้ก็ได้ เป็นอนาล็อกก็ได้นะครับ เปิดเป็นค่าย่านวัดที่เป็นค่าเสียงก็ได้ ใครไม่มีใครไม่มีดิจิตอลก็ใช้เป็นอนาล็อก แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะใช้เป็นดิจิตอลนะครับ แต่ในกรณีที่ผมจะ test หม้อแปลงนะครับ ผมก็จะใช้เป็นตัว test lamp ดีกว่า เพราะว่ามันจะมันจะโชว์ในเกี่ยวกับพวกไม่ว่าเป็นมอเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันช็อตลงกาวมันก็จะแสดงเป็นไฟขึ้นมานะครับ ไอตัวนี้รู้สึกว่า จะขายอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท ถ้าสนใจก็ทักทายเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะส่งไปให้ อ่ะ เสร็จแล้วคราวนี้ วิธีการที่เรา จะทำการซ่อมบำรุงเนี่ย ให้เรามองด้วยตาเปล่าก่อนว่าเขามีรอยไหม้ไหม นะครับ เขามีรอยเสียหายไหม เราดูด้วยตาเปล่าดูว่าตัวนี้ก็ไหม้นะครับ ตัวนี้มีการพันมาแล้วแต่ว่าพัน พันมาไม่ดีเท่าไหร่ นะครับตัวนี้ก็พันมา แต่ว่าตอนนี้เราก็จะมาหาว่าเขารั่วลงกาวไหม ระบบนี้เขาเรียกว่าเป็นระบบเหนี่ยวนำนะครับ เป็นระบบ induction นะฮะ แล้วก็ลด ลดกระแสโดยการผ่านสนามแม่เหล็ก ระบบพวกนี้คล้ายๆระบบ induction นะฮะ แต่ก็คือเอาสนามแม่เหล็กตัดกับสนามแม่เหล็ก แล้วก็เกิดเป็นกระแส เป็นกระแสที่เกิดจากการยิงตรงมาจากกระแสไฟ ไฟเท่าไหร่ออกเท่านั้นนะครับ ไม่มีการเพิ่มนะครับ แต่ก็ยังคงหลักการเดิมอยู่ว่าเป็นโวลต์ต่ำแอมป์สูงเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่เกิดขึ้นกับทรัพย์สินและชีวิตของตัวเราเองนะครับ อ้าว เราจะมาลองกัน ผมจะลอง test ตัวนี้ดูก่อน นะครับ ใช้ test lamp นะครับ ผมจะใช้ test lamp test test ดูก่อน อ่า test lamp มา test lamp ดูนะครับ ผมจะ test lamp วางตรงนี้ อ่า test lamp มา แล้วก็ เสียบปลั๊ก test lamp นะครับ แล้วเราก็ แท็กดู อันนี้มันมีไฟฟ้านะครับ ทำอะไรต้องระวัง ทำด้วยความตั้งใจนิดนึง อ่ะ หล่นเลย อ่ะ หลุดไป อ้าว ผมก็จะวางไว้ข้างล่าง แต่ก็จะมองไม่เห็นอีก อ้าว เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะ วางบนนี้แล้วกัน อืม อืม แล้วก็แต้มดู เขาก็จะมีไฟขึ้นมา คราวนี้เดี๋ยวผมจะไล่ทีละคอยทีละคอยดูว่าไฟขึ้นตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ อืม ให้เราแท็กดูก่อนว่ามีไฟขึ้นมาไหม แล้วก็มาแท็กตัวนี้ แล้วก็จิ้มไปที่โครง อ่า ตัวนี้ไม่ลงโครงนะครับ ตัวนี้ไม่ลงโครง แล้วก็มาจิ้ม มาจิ้มอีกเส้นหนึ่ง มาจิ้มเส้นนี้ลงโครงไหม อ่า ตัวนี้ลงโครง คอยล่างช็อตนะครับ เออ จิ้มดู จิ้ม จิ้มตรงไหนก็จะลงนะครับ อ่า จิ้มตรงนี้ น็อตตรงนี้ อ่า เห็นนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเราวัดดูแล้วมันลงโครงก็แปลว่าช็อต ในส่วนตัวนี้ อ่า คิดว่าน่าจะขาดนะครับ ถ้าตัวนี้ขาด ให้เราก็มองไปเรื่องของว่ามันขาดเลยนะครับ เราก็ถอดปลั๊กก่อน อืม ถอดปลั๊กออกปุ๊บ เราก็มาตรวจด้วย ตรวจดูด้วยสภาพด้วยตา ครับ มีรอยไหม้ อ่า แล้วก็ตรงนี้อีกรอยนึงก็มีรอยไหม้ อันนี้ก็คือน่าจะสายทองแดง สายอลูมิเนียมตัวนี้ขาดนะครับ คราวนี้เราจะใช้ในกรณีที่เราไม่มี test lamp เราจะใช้มิเตอร์ เราตั้งย่านไว้ที่เสียง เราก็จะตั้งย่านไว้ที่เสียง อ่า ผมก็ตั้งย่านวัดไว้ที่เสียงนะครับ ตัวนี้ ถ้ากรณีที่เวลาเราจิ้มแล้วมี มีเสียงดังติ๊ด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  ก็แปลว่าเขาช็อตนะครับ อืม ผมจะแท็กดูก่อน ตีตีนะ อ่ะ คราวนี้เราก็มาแท็กดูตัวนี้ จับขั้วตัวนี้ขึ้นมา แล้วเราก็จิ้มไปที่โครง อ่า มีเสียง ไม่มีเสียง อืม อืม โอเค ไม่มีเสียง อ่า คราวนี้ test lamp รู้ว่า test lamp ว่าใช้ได้ แต่ว่าใช้มิเตอร์ใช้ไม่ได้นะ ต้องใช้ test lamp อย่างเดียว หลังจากที่เราได้ทำการ ถอดโครงสร้างของตัวหม้อแปลงตู้เชื่อมตัวนี้ออกแล้วนะครับให้เรายกตัวนี้ออกมา ดึงคอยชุดตัวบนออกมานะครับ แล้วให้มาดูว่าเอ๊ะตรงนี้มันไหม้นะครับเขาจะเอาต้นต่อต้นไว้ทีนี้เวลาเราจะพันใหม่เราต้องทำพิมพ์ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำพิมพ์กัน แล้วก็ เราก็จะต้องจดรอบไว้ ความโตอันนี้ปลายเราต้องดูว่าปลายนะครับปลายของขดนี้อยู่ฝั่งนี้ ปลายของขดนี้อยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ต้นมาชนกันเวลาเราทำเราต้อง พันทีละชุดนะครับ แล้วก็เอามาต่อกัน คราวนี้ต้องใส่ตรงกันข้ามกันปลายมาทางนี้ส่วนปลายตรงนี้มาทางนี้นะครับแล้วเราก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีขั้นตอนพันเราจะใช้ลวดเก่าพันก็ได้นะครับแต่เราจะต้องมีตัวใยแก้วที่ใช้สำหรับมันโดยเฉพาะเดี๋ยวผมจะหยิบมาให้ดูเดี๋ยว อันนี้คือใยแก้วนะครับขนาดความโตของเขาคือสิบมิลตาม ความโตของหน้าตัวนี้นะครับตัวนี้สิบมิลหนา หนึ่งจุดสอง นะครับเราก็ไปซื้อใยแก้วตัวนี้มาถ้าเราใช้อลูมิเนียมตัวเดิม หรือถ้าจะลงใหม่ก็ได้นะครับถ้าเกิดกรณีที่มันขาดหลายท่อนเราก็ลงใหม่กิโลหนึ่งอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยกว่าบาท ตีไปเลยโลละสองร้อยบาทแต่ว่าคราวนี้เวลาเราพันเนี่ยเราจะต้องมีแมกกาไลท์แล้วก็มีฉนวนอีกหลายส่วนในการทำเดี๋ยวผมจะพาทำไปทีละขั้นตอน สำหรับคนที่อยากจะพันตู้เชื่อมเองหรือจะทำพันให้เกิดรายได้นะครับเราอย่าไปมองว่ามันมันซื้อมาตัวใหม่มาเนี่ยสามสี่พันบาทเราจะไปมองแบบนั้นเรามองว่าเวลาเราทำไปแล้วต้นทุนประมาณนี้รวมค่าแรงค่าเสียเวลาแล้วเนี่ยเหลือกำไรไหมเป็นรายได้ไหมสร้างรายได้เพิ่มเติมได้ไหมเราไม่ต้องไปเอากำไรเยอะแยะแต่ให้เรามีความรู้ถัวเฉลี่ยกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในหนึ่งวันที่ผ่านไปเนี่ยมันก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะแกะตัวนี้ให้ดูตัวนี้ผมซื้อมาเนี่ยม้วนละเจ็ดสิบบาท ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยว อ่าร้านที่เขาขายพวกนี้โดยเฉพาะ เราจะได้รู้ว่าเอ๊ะสั่งยังไงหาที่ไหน นะครับนี่ เป็นลักษณะแบบนี้เวลาเราพันเดี๋ยวเราค่อยๆพันไปด้วยกันแล้วเดี๋ยวผมพาทำพิมพ์แล้วก็เริ่มพันทีละขดทีละขดก่อนอื่นเราจะต้องเอากระดาษมาจดก่อนว่าลักษณะแบบนี้เป็นยังไงอ่าหรือถ่ายรูปไว้แล้วก็จดรอบให้เรียบร้อยแล้วก็เขียนว่าตรงนี้ปลายตรงไหนต้นตรงนี้ปลายตรงไหนต้นนะครับแล้วก็ถ่ายแล้วก็พันทีละขดทีละขดแล้วก็เอามาใส่เดี๋ยวเรามาดูวิธีการลงพิมพ์กันว่าทำยังไง